เป็นกล้วยหวีธรรมดาคุณค่ามาก แต่ถ้าหากปรับเปลี่ยนเพียรค้นหา ก็สามารถสร้างรายได้กลายราคา มูลค่าพูนเพิ่มเต็มต่อใจ ทำกล้วยฉาบ ฉาบด้วยรักในท้องที่ สามัคคีร่วมคิดจิตสดใส ริเริ่มหาช่องทางขายออนไลน์ไป มาแก้ไขเพิ่มยอดขายรายได้งาม สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านคลองยาเจริญราษฎร์สามัคคี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้พวกเราสามคนจะมานำเสนอโครงงานเรื่องกล้วยกล้วยค่ะ จัดทำโดย หนึ่ง นางสาวณัฐริกาสุขรัตน์ สอง นางสาวรุ่งตะวันชัยพิบาล สาม นายชวันวิทย์ช่วยบำรุง ครูผู้ดูแล หนึ่ง นางสาวเกษริขวัญคง สอง นางสาวอรุณีช่วยพัทลุงค่ะ บริหารงานโดยนายวัฒการรอบคอบค่ะ แนวคิดการแปรรูปกล้วยฉาบ โรงเรียนบ้านคลองยาเจริญราษฎร์สามัคคี ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลคลองยา อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ประชากรส่วนใหญ่ในชุมชนมีอาชีพเกษตรกรรม ปลูกปาล์ม ปลูกผัก ปลูกกล้วย กลุ่มชมรมแม่บ้านจึงได้นำกล้วยหินมาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบ จัดจำหน่ายทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ ทำให้กล้วยขาดตลาด ทางโรงเรียนบ้านคลองยาเจริญราษฎร์สามัคคี จึงได้ปลูกกล้วยหินเพื่อจัดจำหน่ายให้กับชุมชน ช่วงกล้วยล้นตลาดนะคะ ทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนแปรรูปกล้วยหินเป็นกล้วยฉาบ รสต่างๆ จึงได้เกิดเป็นโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ ความเป็นมาของการทำโครงงาน โรงเรียนบ้านคลองยาเจริญราษฎร์สามัคคี ได้รับนโยบายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ในการส่งเสริมการจัดการศึกษา โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่เน้นพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งทักษะอาชีพ โรงเรียนจึงได้เพิ่มวิชาแปรรูปในระดับชั้นมัธยม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้แบบโครงงานต่างๆ และสามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ อุปกรณ์ หนึ่ง มีดปอก สอง ตะหลิว สาม ถุงมือ สี่ กระชอน ห้า กะละมัง หก ภาชนะใส่กล้วยฉาบ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ฝึกการทำงานเป็นทีม สอง นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม ฝึกความอดทน การทำโครงงานกล้วยฉาบ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการทำกล้วยฉาบที่แท้จริง ทำให้ทราบปัญหาและอุปสรรคที่แท้จริง พวกเราทั้งสามคนรู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Open House เปิดบ้านจิบกาแฟและฟุตบอล หนึ่งห้องเรียนหนึ่งทักษะอาชีพ พวกเราขอขอบคุณครูเกตน์สิริ ขวัญคง และครูอรุณีช่วยพัทลุง ที่ได้ฝึกฝนอาชีพให้พวกเรามีความชำนาญ กล้าคิด กล้าแสดงออก ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ นายวัฒการรอบคอบ ที่ให้เราเป็นตัวแทนของโรงเรียน ได้มาแสดงความรู้ความสามารถ และขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนบ้านบางเจริญ ที่ได้ให้โอกาสให้เราได้ออกร้านจริง พบกับลูกค้าหลากหลายรูปแบบ พวกเราจะนำประสบการณ์เหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับตนเองและครอบครัวต่อไป ขอบคุณค่ะ